ใครโกรธบ้างเพราะต้องนั่งกลางดินยกมือ ใครโกรธบ้างเพราะต้องนั่งกลางดิน หรือว่าใครโกรธบ้างเพราะพูดตรงๆพูดตรงๆไม่เกรงใจใคร ถ้าโกรธแล้วอย่ามาอีกเป็นอันขาดเลยถ้าโกรธแล้วไม่ต้องมาที่นี่อีก เลิกกัน เราเลิกกัน ถ้าไม่โกรธก็ต้องเอาไปศึกษาไปทำความเข้าใจ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนได้รับ ความสุข ทำแบบนี้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนานั่น เพราะมัน เฉยเพราะมันเฉยเพราะมันเฉ ก็มานานนักแล้วทนไม่ได้รำคาญ จึงต้องพูดชนิดที่มันเป็นเรื่องแก้ไข เป็นเรื่องแก้ไขเป็นเรื่องปรับปรุงเป็นเรื่อง ถูขี้ไคลกันเลย ซึ่งมันจะต้องผ่าตัด คงจะดีขึ้น คงจะดีขึ้น ดีกว่าเมื่อได้ไม่ได้คิดไม่ได้นึกไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ขอให้มันดีขึ้นดีขึ้น ขอให้ได้มาเที่ยวที่สวนโมกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ดีขึ้นครั้งดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นระดับหนึ่ง มาสวนโมกครั้งหนึ่งขอให้มันดีขึ้นระดับหนึ่งอย่างนี้ เรื่อยๆไปเลยไม่กี่ครั้งละมันก็หมดปัญหา ให้เป็นทัศนาจรเพื่อรู้ธรรมะ ในตึกนั้นนะถ้าว่าเข้าใจรูปภาพทั้งหมดนั้นนะรู้ธรรมะเยอะแยะเลย ไอ้รูปภาพทุกภาพมันสอนธรรมะข้อหนึ่งเสมอมันหลายสิบหลายร้อยภาพ หนังสือก็อ่านไปด้วย ศึกษาข้างนอกก็ศึกษาศึกษาข้างในก็ศึกษา ไปที่ไหนสังเกตเห็นอะไรแล้วเก็บมาศึกษา อย่างที่บอกว่าไปเที่ยวข้างหน้าต่อไปนี่จะได้สังเกตเห็นว่ามีแต่คนหลงส่วนเกินมีแต่คนหลงส่วนเกิน เรื่องมันยุ่งไปหมดทั้งบ้านทั้งเมือง ในตึกนั้นนะมีหนังสือ ทุกเล่มหนังสือทุกเล่มที่ได้ทำขึ้นที่นี่แสดงเป็นตัวอย่างไว้ที่นั่น เป็นหนังสือ ใครสนใจก็ไปดูชื่อหนังสือก็จดชื่อไปหาซื้อเอาเองถ้าสนใจ ที่กรุงเทพมีขายรวมอยู่ แล้วก็ไปที่ โรงปั้นตุ๊กตาตรงนู้นเขาทิ้ง หมากทิ้งบุหรี่ทิ้งเหล้า หรือของทุกอย่างที่ควรจะทิ้ง ที่ตรงนั้น ไปดูบุหรี่เป็นกองพเนินที่เขาทิ้ง ก็ให้ตุ๊กตาใช่ไหม ได้ตุ๊กตาเป็นที่ระลึก เตือนใจ เมื่อที่ตรงนั้นมีสระใหญ่ๆมีต้นมะพร้าวอยู่กลางสระต้นหนึ่งนั่นสอนว่าจงดับทุกข์ที่ความทุกข์ มีความทุกข์ที่ตรงไหนจงดับที่ตรงนั้น ต้นมะพร้าวนี่เหมือนกับนิพพานไอ้น้ำนั่นคือความทุกข์นิพพานอยู่กลางน้ำกลางความทุกข์แต่นิพพานไม่ใช่ความทุกข์มันดับที่ ตรงนั้นแหละมันดับที่ตรงนั้นแหละมันก็ไม่มีความทุกข์อยู่ที่ตรงนั้นนิพพาน ท่ามกลางวัฏฏะสงสาร มีความทุกข์ตรงไหนก็ดับทุกข์ที่ตรงนั้นไฟมันลุกขึ้นที่ตรงไหนก็ดับมันที่ตรงนั้น เมื่อไฟมันติดอยู่บนศีรษะเรามันก็ต้องดับบนศีรษะเรา ถ้าไฟมันไหม้อยู่ที่เสื้อผ้าของเราก็ต้องดับมันที่เสื้อผ้าของเราอย่าไปทุกข์ที่บ้านแล้ว ดับที่วัดมันดับไม่ได้ ความทุกข์อยู่ที่บ้าน เก็บไว้ที่บ้านจะมาดับทุกข์ที่วัดอย่างนี้มัน ไม่ดับได้ มีความทุกข์ที่ตรงไหนมันก็ดับที่ตรงนั้น นี่เรียกว่า สวนโมก จัดขึ้นมาเพื่อสะดวกแก่การศึกษาธรรมะ ทุกคนต้องศึกษาเองรู้เองปฏิบัติเองเราให้แต่เพียงความสะดวก อย่างน้อยก็สะดวกที่จะนั่งกลางดิน ที่อื่นไม่สะดวกที่จะนั่งกลางดิน ที่บ้านคุณคุณนั่งฟังเทศน์บนโรงธรรมไม่ได้นั่งกลางดินใช่ไหม นี่คือโรงธรรมของวัดนี้ คือนั่งกลางดิน จะได้นึกถึงพระพุทธเจ้าโดยง่ายโอ้ท่านประสูติกลางดินตรัสรู้กลางดินสอนกลางดินอยู่กลางดินนิพพานกลางดิน นี่มันง่ายดี ถ้าชอบแบบนี้ก็ไปช่วยกันสร้างที่นครราชสีมา ให้เกิดวัดอย่างแบบนี้ขึ้นที่นครราชสีมา จะง่ายจะสะดวก เหมือนกับที่นี่ มีไหม วัดแบบนี้ที่นครราชสีมา ทำไมไม่ช่วยกันเล่า อย่าตัดต้นไม้ทั้งหมดที่ ก็รักษาต้นไม้ไว้มันเป็นธรรมชาติ นั่นช่วยกันหน่อยให้มีวัด ที่มันคล้ายกับวัดของพระพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาล นี่เราศึกษาเรื่องในพระบาลีรู้พอจะรู้ข้าวรู้เงื่อนว่า วัดในครั้งพุทธกาลมันอยู่กันอย่างไรเราก็ทำตามนั้น